สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการช็อตต่อช็อตนะครับในสุดผมก็ได้ชื่อรายการนะครับเอาเป็นช็อตต่อช็อตกันแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นเป็นว่าเป็นประเด็นประเด็นประเด็นนี้เป็นช็อตนี้พอนี้มีการพูดถึงอย่างนี้นะครับแล้วเรื่องที่เราจะพูดในวันนี้ก็คือเรื่องของประกันสังคมที่ยังไม่จบไม่สิ้นสักทีนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางด้านของประกันสังคมได้ออกมาแถลงการครับมีการพูดถึงเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นแชทหลุดเรื่องเสื้อสูทเรื่องแอปพลิเคชันที่มันใช้ไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยออกมาพูดแล้วทีนี้สื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่องสามอมรินทร์ไทยรัฐหรือแม้แต่ Workpoint ก็นำเสนอข่าวนี้แต่ว่าในการนำเสนอของแต่ละช่องเนี่ยก็จะมีข้อจับพิรุธครับว่าเอ้ยตอบแบบนี้มันใช่หรือเปล่าเฮ้ยทำไมตอบแบบนี้ทำไมอะไรอย่างงี้ซึ่งแต่ละช็อตเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะมารวบรวมให้ท่านผู้ชมดูครับว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างหรือพูดง่ายๆก็คือผมเป็นปิงเกาะข่าวของช่องอื่นต่างๆที่เป็นช่องหลักเอามาเล่าในช่องตัวเอง <laughs> ทำงานสมัยนี้มันง่ายจริงๆเลยอันนี้คือด่าตัวเองนะไม่ได้ว่าใครจริงๆเรื่องของประกันสังคมเนี่ยมันมีหลายประเด็นนะครับแต่ว่าผมอยากจะขอช็อตนี้ช็อตเดียวแบบเน้นๆไปก่อนครับนั่นคือเรื่องของสูทครับเพราะว่ามันมีเรื่องของความแบบว่าเหมาะสมหรือไม่มันจำเป็นต้องทำไหมแล้วก็เงินที่ได้มาจากไหนสรุปเอาทำให้ใครบ้างแล้วทำไปทำไมตรงนี้ทางด้านของประกันสังคมออกมาเปิดเผยนะครับว่าเสื้อสูทนี้ตอนแรกหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันไม่จำเป็นเลยทำไมจำเป็นต้องใส่เสื้อสูทเนี่ยมันดูสิ้นเปลืองสิ้นดีแต่ว่าประชาชนทั้งหลายคุณรู้หรือไม่ว่าการที่คุณเข้ามาในประกันสังคมหรือว่าเจอคนของประกันสังคมแล้วใส่ชุดสูทมาอย่างเงี้ยมันเกิดอัตลักษณ์ภูมิฐานความน่าเชื่อถือความสบายใจเวลาสื่อสารไปโอ้คนนี้ดูน่าเชื่อถือจังเลยแล้วถ้าสมมุติว่าไปเจอกันข้างนอกโอ๊ยใส่เสื้อสูทสีฟ้าแบบนี้คนของประกันสังคมเนี่ยเราสามารถเดินดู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 ฮัลโหลสวัสดีค่ะขอถามเรื่องประกันสังคมหน่อยได้ไหมครับว่าแบบนี้มันนี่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 ถามได้เลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นประโยชน์ของมันหรือยังการใส่เสื้อสูทแบบนี้เนี่ยมันทำให้บริการของเราเนี่ยดีขึ้นอย่างแน่นอน
มันเป็นช่องทางหนึ่งที่เราสามารถสื่อสารกับผู้ประกันตนได้เวลาเราออกนอกสถานที่นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเราแล้วว่าอ่าอย่างเงี้ยคือพนักงานประกันสังคมเนี่ยบางทีเขามาเดินมาถามข้อมูลนะคะ เราก็คิดว่ามันเป็นยูนิฟอร์มที่แสดงถึงตัวตนเป็นอัตลักษณ์ของสำนักงานประกันสังคม
แต่ช็อตนี้ก็เกิดคำถามขึ้นครับว่าเอ๊ะเสื้อสูทที่ทำมาเนี่ยดูจากใบจัดซื้อจัดจ้างแล้วเนี่ยเออเหมือนทำมา เจ็ดพัน ตัวแล้วทำให้ใครบ้างอ่ะทำไมทำมาเยอะจังทางด้านตัวแทนของประกันสังคมก็บอกนะครับว่าทำให้ทุกคนเลยเนี่ยให้ไปคนละชุดแล้วมันไม่ใช่แค่เสื้อสูทอย่างเดียวนะมันมีเสื้อสูทมันมีเสื้อเชิ้ตข้างในแขนสั้นแขนยาวเป็นสองแล้วก็รวมถึงกางเกงเป็นสี่ชิ้นรวมเป็นชุดเดียวกันมันไม่ใช่แค่เสื้อสูทอย่างเดียวเห็นไหมมันไม่ได้แพงขนาดนั้นแต่เดี๋ยวก่อน เจ็ดพัน คนนี่ให้ทุกคนเลยใช่ไหมแล้วคนที่เขาเป็นพวกพนักงาน ไอ ที พวกที่เป็นหลังบ้านพวกแบบบัญชีพวกที่แบบทำเรื่องของการเงินที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องในการให้การบริการกับผู้ประกันตนเนี่ยเขาจะเอาเสื้อสูทนี้ไปทำไมเขาจะใส่ทำไมนึกออกไหมสมมติผมเป็น ไอ ที ผมเป็นช่างไฟประจำประกันสังคมอย่างนี้เอาเสื้อสูทมาแล้วจะทำให้ผมแก้ไขปัญหา ไอ ที ที่อยู่ในสำนักงานประกันสังคมมันดีขึ้นเหรอแบบว่าว้าวว้าวว้าวตั้งแต่ผมใส่ชุดสูทมาเนี่ยเครื่องปริ้นก็ไม่มีกระดาษติดอีกเลย คือผมไม่ได้ไปคุยกับใครอยู่แล้วไงเอาเสื้อสูทให้ผมใส่ทำไมแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยคุณทำงานห้าวันแล้วคุณเอาเสื้อสูทให้คนละหนึ่งชุดใส่เสื้อสูทยาวเลยเหรออ๋อปรากฏว่าไม่ใช่ฮะเขาบอกว่าวันจันทร์เนี่ยก็จะใส่เสื้อสีกากีส่วนวันศุกร์เนี่ยก็ใส่เสื้อผ้าไทยแล้วอีกสามวันนะแล้วนักข่าวก็ถามด้วยนะครับว่าเนี่ยมีผู้ประกันตนบอกนะครับว่าเนี่ยพอไปประกันสังคมก็เห็นพนักงานของประกันสังคมใส่ชุดธรรมดานะไม่ได้ใส่ชุดสูทอะไรแต่ข้อนี้ยังไม่ใช่ประเด็นใหญ่ครับเพราะในความเป็นจริงแล้วถ้าบอกว่าเป็นเรื่องของอัตลักษณ์ทำให้มันดูดีทำให้รู้ว่าคนนี้เป็นคนของประกันสังคมเนี่ยคุณทำเสื้อโปโลได้ไหมคุณทำเสื้อคอปกได้ไหมที่มันราคาถูกกว่าแล้วในความเป็นจริงถ้าสมมติว่าทำเสื้อโปโลทำเสื้อคอปกอะไรธรรมดาเนี่ยมันอาจจะตกแค่ตัวละสามร้อยบาทเนี่ยคุณทำแต่เสื้อมาเลยตัวละสามร้อยแล้วคุณแจกไปเลยสมมติห้าตัวเลยก็ตกแค่คนละพันห้าถูกกว่ากันตั้งเยอะชุดสูท ห้าพัน ใส่ได้วันเดียวแต่นี่พันห้าใส่ได้ทุกวันแล้วถามว่ารู้ไหมว่าเป็นคนของประกันสังคมรู้สิก็ในชุดนั้นก็ใส่โลโก้ของประกันสังคมไม่ได้ทำไมไม่ทำแบบนี้นี่เลยเป็นคำถามสำคัญครับว่าทำไมต้องเป็นชุดสูทมันสมควรแก่การใช้เงินตรงนี้ไหมเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเงินเนี่ยมันไม่ใช่เงินของคุณมันเป็นเงินของผู้ประกันตนคุณก็ต้องทำให้มันประหยัดที่สุดให้มันคุ้มค่าที่สุดแล้วอย่างหนึ่งคือเสื้อโปโลมันก็สุภาพเราก็เห็นหน่วยงานอื่นที่เขาใส่เสื้อโปโลใส่เสื้อคอปกธรรมดาเต็มที่คุณก็ทำเข็มกัดมาดิใส่มาเลยกัดไปเลยก็ได้ถ้าอยากให้มันดูดีขึ้นมาอีกแล้วก็มีคอมเมนต์คำถามมาต่อด้วยครับว่าเนี่ยก็คนที่มาแถลงการคนของประกันสังคมใช่ไหมก็ไม่เห็นใส่ชุดสูทสีฟ้าที่ไปตัดมาเลยก็ยังใส่สีดำมีเข็มกัดกัดอยู่เลย แต่ตรงนี้ทางด้านของประกันสังคมบอกนะครับว่าอย่าลืมนะคะว่าเงินที่ได้มาเนี่ยมันเป็นเงินของสามส่วนหนึ่งมันเป็นเงินของผู้ประกันตนสองมันเป็นเงินของนายจ้างสามมันเป็นเงินของรัฐบาล
อย่าลืมนะคะว่าในตัวพรบเนี่ยการจัดเก็บเงินสมทบนะคะมาจากสามฝ่ายนะคะผู้ประกันตนนายจ้างและรัฐบาลรัฐบาลก็จ่ายด้วย
เฮ้ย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 ตรงนี้แหละเป็นอะไรที่เอะที่สุดแล้วครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินของนายจ้างหรือเป็นเงินที่รัฐบาลเนี่ยสนับสนุนจ่ายเพิ่มเข้ามาเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเขามีจุดประสงค์เพื่อให้ใครก็เพื่อให้ผู้ประกันตนเงินทั้งหมดเนี่ยทั้งสามกองที่เอามารวมกันเนี่ยมันเป็นเงินของผู้ประกันตนหมดเลยมันก็เลยทำให้เราสามารถพูดได้ว่าประกันสังคมเนี่ยเอาเงินของผู้ประกันตนมาใช้แต่สิ่งที่ตัวแทนจากประกันสังคมพูดที่บอกว่าอย่าลืมนะคะว่าเงินเนี่ยมันแบ่งออกมาเป็นสามกองมันเหมือนกับว่าเราไม่ได้เอาเงินของผู้ประกันตนอย่างเดียวเราเอาเงินของนายจ้างด้วยเราเอาเงินของรัฐบาลด้วยมันมันไม่ได้แยกกองกันแบบนั้นแล้วเฮียสองก็ทำรูปนี้ออกมาเลยครับเห็นไหมเงินลูกจ้างแปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเงินนายจ้างแปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแล้วก็เงินรัฐบาลรวมมาอีกเป็นสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดบาทถามว่าไอ้เงินกองนี้ที่รวมกันทั้งหมดเนี่ยเอาไปใช้อะไรบ้างเขาก็แบ่งประเภทออกมาเป็นสามส่วนครับหนึ่งคือเงินที่เอาไว้สำหรับแบบตอนที่เจ็บป่วยทุกพลภาพแบบพิการหรือว่าตายนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะแบ่งเงินออกมาเป็นสองร้อยหกสิบสองบาทนะอันนี้คือแบ่งเท่าๆกันเลยตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนการจ่ายทิ้งเป็นเหมือนกับว่าเงินประกันสุขภาพอะเวลาป่วยเวลาอะไรเนี่ยคุณก็เอาไปใช้เลยถึงคุณไม่ได้ใช้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะถูกจ่ายทิ้งไปเลยแบบเหมือนเข้าตรงนี้สองเงินว่างงานก็คือเนี่ยเห็นไหมแปดสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์เนี่ยก็คือเวลาที่คุณว่างงานเนี่ยคุณก็เอาเงินตรงนี้แหละมันเป็นส่วนที่เขากันไว้ตรงนี้เนี่ยเอามาให้คุณแล้วสามคือเงินออมเงินออมเนี่ยก็คือ ห้าร้อยยี่สิบห้า บาทกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเห็นไหมครับที่เขาขีดแดงๆไว้เนี่ยก็คือเป็นเงินที่ไม่สามารถเอาออกมาใช้ได้ก็คือเก็บไว้เลยตอนที่คุณอายุห้าสิบห้าตอนที่คุณอายุหกสิบเนี่ยคุณถึงจะได้ตรงนี้กลับคืนมาเป็นเงินออมสำหรับตัวคุณเองแล้วสำหรับคนที่งงนะครับว่าเนี่ยไอ้ที่เขียนว่า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคืออะไรก็คือว่ามันนับมาจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนไงที่บอกว่าลูกจ้างเห็นไหมต้องจ่ายเงินให้ให้ประกันสังคม ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือนี่แหละใน ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นน่ะเอาไปใช้ได้บ้างใน ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอาไปใช้เจ็บป่วย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอาไปใช้ว่างงานแล้วก็เงินออมอีก สามเปอร์เซ็นต์ รวมกันเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ พอดีนะส่วนรัฐบาลเนี่ยจ่ายให้เราเนี่ยประมาณแค่ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็แบ่งไปว่าเนี่ยในเปอร์เซ็นต์นั้นน่ะมันมีอะไรบ้างเห็นไหมครับมันก็จะได้เงินตรงนี้ออกมาแสดงว่าเงินทั้งหมดทั้งมวลที่รวมกันเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันคือเงินของผู้ประกันตนจะเอามาแบ่งว่าเป็นเงินของใครของใครมันไม่ใช่พูดแบบนี้มันก็ทำให้เกิดความเอ๊ะว่าแบบมันคือเงินของลูกจ้างแต่ก็นั่นแหละเรื่องนี้ปล่อยไปมันก็เป็นแค่รายละเอียดยิบยิบย่อยๆเพราะคำถามที่ตามมาก็คือว่าเอ้ยแล้วเงินเนี่ยคุณเอาเงินของใครมาใช้คุณเอาเงินส่วนไหนมาใช้ตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นเงินของลูกจ้างเงินของผู้ประกันตนนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าตามพรบตามที่เขาเขียนเอาไว้เนี่ยก็คือว่าเป็นเงินที่กันไว้สำหรับการบริหารเพราะว่าประกันสังคมเนี่ยไม่ได้เงินสนับสนุนจากรัฐบาลนะครับเวลาจะทำอะไรหรือว่ามีโครงการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องเอาเงินกองนี่แหละไอ้กองกลางเนี่ยไอ้กองที่ทุกคนจ่ายกันเนี่ยไอ้เดือนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทที่เพิ่งเพิ่มขึ้นมาเป็นแปดร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยเอากองนี้แหละมาแต่ว่าในงบของการบริหารเนี่ยใช้ได้ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบทั้งหมดเพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับปีที่แล้วนะครับประกันสังคมเนี่ยเก็บเงินจากทุกคนนะครับที่หักมาจากเงินเดือนของทุกคนเนี่ยรวมกันได้ประมาณ สองแสนสี่หมื่น ล้านบาทดังนั้นเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งแสนสี่หมื่น ก็คือ สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทที่ประกันสังคมเนี่ยมีสิทธิ์เอาไปใช้ในการบริหารแล้วทางฝั่งของประกันสังคมก็บอกว่าเนี่ยจริงๆเราใช้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะจากทั้งหมดนะแต่เราไม่ได้ใช้หมดเราใช้แค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ในการที่เราจะจัดสรรเงินเพื่อไปใช้ในการบริหารงานเนี่ยค่ะให้ใช้จาก สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินสมทบประจำปี ซึ่งเงินสมทบประจำปีเนี่ยเวลาเราทำจริงๆเนี่ยเราใช้ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะคะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ
ตรงนี้มีคนจับสังเกตว่าแหมพูดเหมือนทวงบุญคุณประมาณว่าแบบกูศาสตร์ประหยัดให้มึงนะจริงๆกูจะใช้เยอะกว่านี้ก็ได้กูใช้เต็มแม็กเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้กูไม่ต้องใช้เต็มแต่เห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชมคอมเมนต์พวกนี้เขามองโลกในแง่ร้ายเขาช่วยประหยัดเงินให้เราก็ถูกแล้วแต่สุดท้ายครับมันก็มีการจับประเด็นตรงนี้ต่อครับว่าเอ๊จริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันควรที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือไม่เพราะว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของแบบเงินทั้งหมดมันเยอะมากมันเยอะเกินไปหรือเปล่าคือพอดูจากตัวเลขเห็นไหมครับว่าทั้งหมดที่ประกันสังคมสามารถใช้ได้ที่เอามาใช้จ่ายที่มาบริหารเนี่ยคือทั้งหมด สองหมื่นสี่พัน ล้านถึงแม้ว่าแต่ละครั้งอาจจะต้องมีการแจกแจงว่าเอาไปใช้ทำอะไรบ้างถูกกฎระเบียบไหมอะไรยังไงแต่ในแง่ของความเป็นจริงในแง่ของการปฏิบัติเนี่ยถ้าสมมติเขาจะเขียนมาให้มันถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยมันก็พอทำได้เหมือนอย่างกรณีของชุดสูทนี่แหละครับที่ตอนนี้มีประเด็นดราม่าเพิ่มเติมขึ้นมาว่าเนี่ยชุดสูทที่ว่าเนี่ยคนที่จัดซื้อจัดจ้างคนที่เอารับเหมาไปทำเนี่ยเขาเป็นใครสรุปพอไปสืบค้นมาพอเห็นประกาศของสำนักงานประกันสังคมก็จะเห็นเลยครับว่าคนที่ได้กรรมสิทธิ์ในการทำไอโครงการชุดสูทของประกันสังคมมูลค่าสามสิบห้าล้านบาทเนี่ยผู้ชนะการคัดเลือกก็คือองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ฮะ ประเด็นเก่ายังไม่หายประเด็นใหม่มาอีกแล้ว <laughs> งงไหมครับผู้ชมองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกรับตัดเย็บชุดสูทด้วยเหรอทำเป็นด้วยเหรอในใบประกาศตรงนี้นะครับได้เขียนเลยครับว่าองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ยได้ชนะโครงการนี้ด้วยวิธีการเฉพาะเจาะจงก็คือแบบเลือกจิ้มมาได้เลยองค์การทหารผ่านศึกคุณเอาโครงการนี้ไปทำนะแล้วที่ให้คำสัมภาษณ์แถลงการวันนี้ที่บอกว่าเรา bidding ล่ะหมายถึงว่ามีการแบบว่าประมูลราคานะแต่นี่คือในใบนี้เขียนว่าเฉพาะเจาะจงอ่ะทำไมไม่เหมือนกันอ่ะ
เอ่อเราดำเนินการตามระเบียบพัสดุทุกอย่างนะคะเป็นการประกวดราคาจัดซื้อจัดจ้างนะคะ ดำเนินการตามระเบียบพัสดุที่ถูกต้องค่ะ
คืออย่างนี้ประมูลราคาก็คืออ่ามาเรามีโครงการชุดสูท เจ็ดพัน ตัวใครทำได้ดีที่สุดใครทำได้ถูกที่สุดมาเราจะเลือกคนนั้นแต่วิธีเจาะจงก็คือเฮ้ยนายนายเองก็เป็นได้นะคนทำชุดสูทนะเอ้า ทำไมอ่ะแต่ว่าอย่าเพิ่งมองโลกในแง่ร้ายไปครับท่านผู้ชมครับเพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการกระทำแบบนี้มันไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับเขาก็ทำตามกฎหมายเนื่องจากในกฎหมายเนี่ยมันก็มีบอกอยู่นะครับว่าถ้าสมมุติว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยต้องการซื้อหรือว่าจ้างงานบางประเภทนะครับเช่นตรงนี้เขามีบอกเลยนะครับว่าชุดเครื่องแบบจ้างรปภหรือว่างานทำความสะอาดเนี่ยหน่วยงานรัฐสามารถจ้างองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้เลยแล้วก็สามารถใช้ด้วยวิธีแบบเจาะจงเลยก็คือแบบเนี่ยเอาไปเลยพี่เอาไปเลยพี่ทำเลยโดยไม่ต้องไปแข่งราคากับเอกชนได้เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมไม่กฎหมายเขียนนี้อ่ะคืออย่างนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นมติของครม.ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ คือนานแล้วประมาณ สามสิบ กว่าปีที่แล้วนะครับโดยจุดประสงค์เนี่ยก็เป็นเพื่อว่าเป็นการช่วยเหลือองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกอีกทางหนึ่งครับเวลาที่หน่วยงานของรัฐอยากจะซื้ออะไรอยากจะทำอะไรไม่ว่าจะเป็นต้องการรปภเนาะต้องการคนทำความสะอาดต้องการอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยคนเหล่านี้เนี่ยทหารผ่านศึกเนี่ยถ้าสมมติเขาไม่มีงานเนี่ยเขาก็มาทำตรงนี้ได้เป็นการแบบช่วยเหลือตรงนี้ขึ้นมาเอออันนี้เราเข้าใจได้ครับซึ่งตรงนี้นะครับจากความเข้าใจของผมผมคิดว่าถ้าขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ยน่าจะเป็นคนผลิตเองนะเพราะว่าในใบประกาศนี้เนี่ยเขาก็บอกอยู่นะครับว่าโดยสำนักงานกิจการโรงงานในอารักษ์ก็คือเหมือนเป็นโรงงานขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนี่แหละเป็นผู้ขายปลีกให้บริการแล้วก็เป็นผู้ผลิตนะอันนี้คือจากที่เขาวงเล็บไว้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าพูดจริงๆมันก็อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะเพราะว่าเขาเนี่ยเขาก็อาจจะไปจ้างทหารผ่านศึกครอบครัวทหารผ่านศึกหรือว่าจ้างช่างฝีมือทั่วไปมาทำในโรงงานขององค์การทหารผ่านศึกอ่ะคือเอากำไรที่ได้เนี่ยมาให้ทหารผ่านศึกอีกทีนึงไงตรงนี้เนี่ยผมเข้าใจอย่างนี้ครับว่าอันนี้อันนี้เป็นความเข้าใจส่วนตัวของผมเองนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวรอดูครับว่าเขาจะมีการประกาศเรื่องนี้อีกหรือเปล่าเพราะว่าทางด้านของช่องสามหรือว่าเฮียสอนะครับเขาบอกแล้วนะครับว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับพวกเขาได้ทำการเชิญคนของประกันสังคมเนี่ยมาสัมภาษณ์ผ่านรายการเลยน่าจะมีการชี้แจงเรื่องนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเพื่อให้เป็นการเข้าใจเบื้องต้นเลยก็คือนี่แหละตามหลักการนี้เลยครับก็คือหน่วยงานรัฐจะจ้างจะซื้อจะอะไรบางประเภทนะครับที่มีการระบุสามารถจ้างองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้เลยตรงนี้ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรแต่ว่าที่มันเอ๊ะหน่อยก็เพราะว่าคนของประกันสังคมได้มีการพูดนะครับบอกว่าเนี่ยเราก็ทำตามระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างอะไรซึ่งมันถูกต้องตามระเบียบนะครับแต่ว่าที่เขาพูดว่าได้มีการประมูลราคาเนี่ยตรงนี้มันแปลกตรงนี้มันผิดตรงนี้แต่ผมเข้าใจได้เขาอาจจะมีการพูดผิดหรือว่าพูดข้ามช็อตไปเพราะว่าคนที่ประมูลราคาอาจจะไม่ใช่ตัวเขาเองแต่เป็นองค์การทหารผ่านศึกนึกออกไหม
ทหารผ่านศึกเนี่ยเขาก็จะมีแบบแผนกที่เขามี รับตัดพวกชุดพวกนี้ ซึ่งราคาก็ไม่ได้แตกต่างจากเอกชนเลยเขาก็สามารถที่จะให้บริการแบบว่าตัวน้องๆรวมถึงส่งเสื้อส่งชุดเลยเนี่ยให้ถึงที่ได้ได้นะคะ
อ๋อ ครับ
อันนี้อันนี้นี่คือเพื่อให้เข้าใจตรงกันนะครับว่ามันไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าท่านผู้ชมก่อนที่ผมจะอัพคลิปนี้นะครับผมได้ไปดูช่องวันเขาบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยวิธีการเนี่ยถ้าสมมติให้เป็นวิธีโดยเฉพาะเจาะจงคือนายเอาไปทำเลยเนี่ยมันต้องงบไม่เกิน ห้าแสน บาทไม่ใช่เหรอ
การเสนอราคาโดยแบบวิธีเฉพาะเจาะจงในปกติเท่าที่เราทราบเนี่ยงบประมาณมันจะไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะแต่ตรงนี้ในแง่ของรายละเอียดในกฎระเบียบขั้นตอนเนี่ยเดี๋ยวฟังคำชี้แจงลึกๆอีกครั้งหนึ่ง
และเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องของจำนวนพนักงานประกันสังคมครับอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ครับว่าโครงการทำชุดสูทเนี่ยมันมีมูลค่าทั้งหมดรวมแล้วสามสิบห้าล้านบาทใช่ไหมแล้วพอเขาหารมาแล้วเนี่ยมันจะตกได้ประมาณ เจ็ดพัน กว่าตัวแต่ว่าพิธีกรของช่องอมรินทร์ครับได้ทำการ search Google ครับแล้วเข้าไปดูข้อมูลเกี่ยวกับบุคลากรของประกันสังคมนะครับก็พบว่าประกันสังคมเนี่ยมีข้าราชการอยู่แค่ประมาณ สองพันห้าร้อย คนเท่านั้น
ข้อมูลบุคลากรทั้งหมดของสำนักงานประกันสังคมอ้างอิงเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนข้าราชการทั้งหมด สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม คน
อ้าวแล้วอีกห้าพัน
เอ้า แล้ว แล้วทำไมทำสูทมาตั้ง เจ็ดพัน ตัวแต่ว่าเพื่อความแฟร์ครับตรงนี้เขาก็บอกนะครับว่าอาจจะนับรวมนะครับคนที่เขาเป็นอัตราจ้างคนที่เขาเป็นพนักงานที่ไม่ใช่ข้าราชการก็มีนะครับมันมีส่วนอื่นด้วยรวมอยู่ด้วย
ข้าราชการของสำนักงานประกันสังคมเนี่ย
ค่ะ
สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม คน ส่วนที่เหลืออื่นๆอาจจะเป็นพนักงานของรัฐหรือเป็นลูกจ้างเหมารายปีหรืออะไรก็แล้วแต่
อ่าอ่า หรืออาจจะเป็นแบบ
ดังนั้นเนี่ยอาจจะถึง เจ็ดพัน คนหรือเปล่าซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมว่าจริงๆแล้วเนี่ยบุคลากรของประกันสังคมที่ได้เสื้อสูทไปเนี่ยมันตรงตามครบที่หามาหรือไม่ครับ